าด
เอ้ามันคือก้นมันหนำ
นี่คือเป็นแนวนั้น
ปาดหัว
มันหัวใหญ่เปิดพี่น้อง
ขี้ดินเหนียว
มันดินเหนียวจ้ะ มันลงในดินเหนียว
ปาดหัว
หัวใหญ่ขนาดจ้ะปาด ยาวขนาดจ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นหัวเก่าเพิ่นติดอยู่จ้ะ ติดอยู่ในหัวมัน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะป่าหาขุดมันนกจ้า มื้อนี้ก็มาขุดอยู่ทางภูบ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่น้ำตกแก่งวังแสงจ้ะ กลับไปลุ้นไปชมกับสาวออนเบิ่งเด้อจ้าว่าสิได้สิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า มาลุ้นหัวแหลกแหกหมานจ้า
เอ้ย
ปาด
เอ้ามันคือก้นมันหนำ
นี่คือเป็นแนวนั้น
ปาดหัว
มันหัวใหญ่เปิดพี่น้อง
ขี้ดินเหนียว
มันดินเหนียวจ้ะ มันลงในดินเหนียว
ปาดหัว
หัวใหญ่ขนาดจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง
สุดยอด
หัวสันๆแต่ว่าหัวใหญ่ใหญ่จ้ะ มาลุ้นเครือนี้กันจ้า เครือกันใหญ่พอสมควรอยู่จ้า ขุดแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะ
กดแล้วเรียบร้อย
เป็นดินเหนียวจ้ะแถวนี้ มาลุ้นกันเบิ่งจ้า
โอ้ย
มาลุ้นความใหญ่
ข้าหักใหม่เลยเนี่ย
ปาดพี่น้อง หัวใหญ่ขนาดจ้า หักจ้า
หักหักอุ้ย
ปาด ยาวขนาดจ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นหัวเก่าเพิ่นติดอยู่จ้ะ ติดอยู่ในหัวมัน ก็สิหักเนาะจ้ะ
พูน
จังสิใส่กระตาเมื่อใด หักเป็นจักท่อนดี หักเป็น
สาม
3ท่อนเนาะ
สี่กับต้น
ก็สิได้หัวเดียวนี่จ้ะ ก็สิได้อยู่4ท่อนจ้ะ เพราะว่าจังสิใส่กระตาเมื่อใดจ้ะ งามๆเลยจ้า ขุดแล้วก็ถมไว้จ้า ถมไว้ถ้าขุดอีกปีหน้าจ้ะ ขุดไว้เต็มหลุมแห้งดีจ้ะ เครือนี่จ้า เกือบสุดด้ามเสียมจ้ะ เพราะว่าเป็นมันที่เพิ่นลงคุ้มเก่าจ้ะ กะกว่าสิหอดหัวกะเกือบครึ่งเสียมจ้ะ ก็รอมาลุ้นตอนดึงหัวมันขึ้นจ้ะ เบิ่งความเลิกจ้ะพี่น้อง ด้ามเสียมส่ำกันกับปากหลุมเลยจ้ะ ปานนั้นยังดึงบ่ทันขึ้นอยู่จ้ะ หัวมันก็แนมเห็นอยู่จ้ะ แต่ว่าดึงบ่ขึ้น ป๊าด พี่น้อง มันหัวนี้มาหักแล้วสิบ่ได้หกเจ็ดท่อนพุ้นบ่นี่ คือเลิกแฮงแท้ มาลุ้นกันจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า ยังดึงบ่ทันขึ้นอยู่จ้า เซาะลงไปอีกจ้า
บ่เห็นหุงสำบัด มันเลิกแฮง <laughs> เลิกแฮง บ่เห็นหุงอยู่
มันคุ้มเดียวขุดสองคนจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนกันจ้ะ แต่ก็เลิกคักจ้ะ ป๊าด ปานนั้นยังดึงบ่ทันขึ้นอยู่ สุดยอดแห่งความยาวเลยจ้ะ มันหัวนี่ มันหักจ้ะพี่น้อง
เอ้ย หักนะ
สูนน้อยเดียวเพิ่นก็หักจ้ะ
โอ้ย เปาะแฮง ป๊าด
ท่อนแรกจ้ะพี่น้อง
มันงอเฮ้ย
สมพอมันดึงบ่ขึ้นเนาะ
มันงอ
อันนี้เป็นท่อนแรกจ้า ยังเหลืออีกอยู่จ้ะ ป๊าด ยังเหลืออีกยาวเติบจ้ะ สงสัยสิได้ใส่เครือของเอาจ้ะ เพราะว่าย้านเอามือลงไปดึงบ่ถึงจ้ะ ป๊าด
มันงอเด้อ สมพอมัน
หัวมันมันงอจ้ะพี่น้อง สมพอมันดึงบ่ขึ้น หัวนี่ก็งามงามจ้ะ ตัวนี้ท่อนเหง้าจ้ะ ยังท่อนปลาย ก็สิได้ของเอาจ้ะ ส่วนที่หัก ก็ได้หักเอาอีกคือเก่าจ้ะ อ้าว ได้สุดอยู่จ้ะพี่น้อง นึกว่าตั้งแต่หัก
ได้สุดอยู่
ได้สุดอยู่จ้ะพี่น้อง
ต่อกันก็ได้
แม่นเพิ่นต่อกันก็ยาวเติบจ้ะ ก็สิหักเอาจ้ะ หักแล้วก็ไปใส่กะต่า เอาอันละสองท่อนเนาะ ยาวแน่ก็บ่ว่ากัน อันนี้ก็สอง มันหัวเดียวจ้ะ ได้สี่ท่อน อยากมีแสงแหน่เด้อจ้ะ กะไปลุ้นไปชมเครือต่อไปกันจ้า มาลุ้นกันอีกจ้า บ่ได้ถ่ายตอนขุดให้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้มาเอาหลายอย่างจ้ะ มาเอากอยนำจ้ะ แล้วก็งามๆ คือเก่าจ้า ตอนนี้ก็สิหักเป็นสองท่อนจ้า จั่งสิใส่กะต่าได้จ้ะ มื้อนี้สิบ่เอาความยาวจ้ะพี่น้อง เพราะว่านั่งรถเมือก็หักจ้ะ ซ้ำสิฮอดบ้าน หักเป็นสองท่อนจ้ะ จั่งเอาเมือง่ายจ้า ผลงานขุดมันนกของสาวออนในวันที่ 12 ตุลาคม 2566 จ้า มื้อนี้กะหมานคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ จ้า เพราะว่าอยู่ทางภูกะบ่ค่อยมีเครือมันจ้า ขุดกะยาก เพราะว่าเพิ่นเป็นหินจ้า ก็ได้ขุดมันอยู่ประมาณ 10 กว่าเครือจ้า แต่ว่าก็มันเต็มกะต่าอยู่จ้า เพราะว่าสาวออนเอามาหักจ้า มาหักเป็นท่อนแล้วก็เรียงใส่กะต่าจ้า มื้อนี้ก็มันมีแต่หัวใหญ่ๆ หัวยาวๆ จ้า สาวออนก็มาหักได้เต็มกะต่า มื้อนี้ก็คงความมันคือเก่าจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ